หนูทำงานได้สามวันร้านหนูถูกสั่งปิด
เหรอครับเหรอครับ
<chuckles>
อ่านะครับอ่าสวัสดีครับสวัสดีครับอีกครั้งหนึ่งนะครับช่อง YouTube ทุกท่านวันนี้นะครับมันเป็นเรื่องที่อ่าคุณลูกดวงคนหนึ่งนะครับที่เขาอ่าเช็คดวงนะไม่ขอเอ่ยชื่อเอ่ยนามนะครับเพราะว่าเป็นการอ่าสงวนสิทธิ์นะครับไม่ขอเอ่ยชื่อเอ่ยนามนะครับก็เป็นเรื่องราวนะครับอ่าคุณลูกดวงนะครับอ่าชื่อนามสมมุตินะครับชื่อว่าอ่าคุณปูเป้แล้วกันนะครับปูเป้นะครับก็คือเคยดูดวงไลฟ์สดนะครับการกุศลผมหลายๆครั้งแต่ครั้งนี้นะครับผมจัดโปรพิเศษนะครับก็คือสร้างกุศลนะครับในช่วงโควิด สิบเก้า นะครับแต่เนื่องจากว่าการเช็คดวงกับผมแล้วเนี่ยเวลาเราดูดวงต่างๆแล้วเราจะต้องมีเหตุและมีผลแล้วก็มีปัจจัยมาอธิบายคุณลูกดวงด้วยไม่ใช่ว่าจะดูตอบไปถามไปแฟนมีชู้ไหมมีไม่มีอ่าแฟนรักไหมรักไม่รักอันนี้จะเป็นคำถามในเรื่องของความรักนะครับคำถามในเรื่องของความรักซึ่งคำถามที่ของคุณน้องอ่านามสมมุติว่าปูเป้ถามมานะครับน้องปูเป้ถามมานะครับคือประเด็นของเขาก็คือน้องของปูเป้เนี่ยเขาเคยมีแฟนอยู่แล้วแหละนะครับและคราวนี้อ่ามีบุตรด้วยกันใช่ไหมครับน้องปูเป้มีไหมฮะ
ค่ะ
นะครับมีบุตรด้วยกันแต่ว่าเขาก็มาช่วยฆ่าบุตรอยู่แต่สิ่งที่น้องปูเป้อยากรู้ว่าเอ๊ในกรณีอย่างเนี้ยน้องปูเป้ขยายความว่าเขาจะคิดยังไงกับเราประมาณนี้ใช่ไหมประมาณนี้ใช่ไหมนะฮะใช่ไหมน้องปูเป้
คือใช่ค่ะหนูอยากรู้ว่าเขาจะกลับมาไหมหรือว่า
เออ เออนะครับเขาจะกลับมาไหม
เขาคิดอะไรอยู่เพราะเขาดีดีมาก
นะครับ นะครับปูเป้นี่เป็นนามสมมุตินะครับผู้ชายผมมองดูก็อบอุ่นเป็นคนที่ดีนะผมมองเปิดไพ่แล้วขึ้นไพ่ขึ้น King of King King of Cup นะแต่ข้อเสียของผู้ชายก็คืออ่าในลักษณะของ
ค่ะ
The Star นะครับพอขึ้น The Star นี่หมายความว่าจริงอยู่เขาดีแต่จิตใจเขานี่แตกกระจายเหมือนกับแสงสว่างวิบวับวิบวับนะน้องปูเป้นะนะต้องใช้นามสมมุติว่าน้องปูเป้นะครับนะครับเรียกชื่อแทนว่าปูเป้เนาะอย่าโกรธกันเนาะนะครับเพราะว่าเป็นการพิทักษ์สิทธิ์ของคุณน้องด้วยแล้วก็แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีด้วยนะครับสิ่งที่มองเห็นเนี่ยก็ความหมายคือยอมรับว่าเขาดีแต่ถ้าเป็นกรณีนี้นะต่อให้เขามีคนใหม่เขาก็รักคนใหม่เขาก็รับผิดชอบคนใหม่เขาก็รับผิดชอบเราด้วยแต่ประเด็นอยู่ตรงนี้ครับถ้าเผื่อเขาเดินผ่านตลาดไปเจออ่าคนสวยที่สวยมากกว่าน้องแพทกับคู่ของบีล่ะอ่าอะไรที่กำลังออกข่าววิบวับวิบวับกัน
<chuckles> ใช่ค่ะ ค่ะได้ค่ะ ได้ค่ะ <chuckles>
นะครับหรือสวยประมาณแบบน่ารักตะมุตะมิอีกผมว่าเขาไม่หยุดนะคือเขารู้ว่าบาปบุญคุณโทษคืออะไรประเด็นนะเขาก็เป็นคนดีแต่อ่อนไหวนิดๆ
ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ
<laughs> นะครับ
คือ ใช่ใช่ค่ะถูกต้องเลยแต่เวลาที่เขาอยู่กับหนูตอนสอบสามปีเวลาอยู่ด้วยกันนะคะที่อยู่กันเป็นครอบครัวเขาไม่เคยอ่ามองผู้หญิงอื่นแต่พอห่างกันปุ๊บอย่างหนูอยู่บ้านต่างจังหวัดบ้านหนูเขาอยู่บ้านเขาเขาจะเปลี่ยนไปมองคนอื่นเลยเขาจะเป็นอย่างเงี้ย
ครับ แน่นอนครับ เชื่อไหมว่า เชื่อไหมว่า เชื่อไหมว่าคนประเภทนี้มีเยอะอยู่อยู่มีเยอะนะครับเอ่อมีคนประเภทนี้มีเยอะ
อ๋อ
ผมมีแฟนคนหนึ่งนะเวลาอยู่กับผมเนี่ยเขาจะดีกับผมโคตรโคตรดีเลยอันนี้ตัวหมอครูพัฒน์บอกนะเราเรียกว่าครูพัฒน์นะนะครับแล้วถึงดีถึงขนาดว่าไม่นอกใจเราเลย
ใช่
แต่พอไปเปลี่ยนบรรยากาศใหม่นะเอาแล้ว มาเป็นอย่างนั้นอ่ะ
ใช่
พอเปลี่ยนบรรยากาศใหม่เอา เปลี่ยนใหม่เลย เป็นคนละแนวเลย
ใช่ห่างห่างกันหนูแค่เดือนเดียวมีคนอื่นเลยหนูก็งง
อันนี้ไม่ใช่ห่างเดือนเดียวนะห่างแค่สองวันก็เปลี่ยนละ เออเนี่ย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 นิสัยคน
ห่างกัน
นะครับเนี่ยนิสัยคนนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับอ่าสิ่งที่มองเห็นคืออะไรไหมอย่างเงี้ยอย่างอย่างที่เราดูดวงกันตรงเนี้ยนะครับอย่างที่บอกว่าอ่าอย่างหมอภัทรจัดเต็มนะหมอเขาวิเคราะห์วิเคราะห์ตรงนี้ถือว่าเป็นการกุศลด้วยแล้วก็อาจจะวิเคราะห์มากกว่าหลายประเด็นมากกว่าเก้าสิบเก้าบาทเข้าใจเนาะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้แต่อยากจะให้คุณลูกดวงนี้หลุดไปเลยหลุดจาก
ค่ะ
คือรู้คำตอบที่มันคมชัดลึกเพราะเรื่องของความรักหมอภัทรเป็นคนที่ professional มากเลยในการตอบดวงเข้าใจเนาะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับฉะนั้นก็ขอตอบตามอ่าตามกำลังใจของหมอภัทรแล้วกันนะไม่ไม่ไม่บวกว่าว่าราคามันเท่าไหร่เข้าใจเนาะมันไม่อยู่ที่ราคาละ
ค่ะ ค่ะ
มันอยู่ที่ใจที่หมอภัทรให้ให้หนูไปครั้งนี้นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้คือสิ่งที่หมอภัทรมองเห็นอย่างนี้นะลูกนะหมอภัทรก็ไม่รู้จักหนูมาก่อนนะครับรู้ว่าเข้ามาหมอภัทรไม่เคยค้นหาอะไรอย่างนี้ครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ
ได้
นะครับ นะครับสิ่งที่มองเห็นก็คือ เขายังเป็นคนที่ดีดูแลเรื่องบุตร แต่เขาไม่สามารถที่จะเป็นคนที่มาเป็นครอบครัวเราได้ หนูเข้าใจตรงนี้ไหมอาจจะเป็นคำพูดที่ปากหมานุ่มๆ
อ๋อ ก็ก็คือประมาณว่าดู
<laughs>
ดูแลครอบยังยังยังมีความรับผิดชอบแต่แค่จะไม่กลับกลับมาไม่ได้แล้วประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เอ่อดวงชะตาเปลี่ยนแปลงได้ไม่อยากจะฟันธงขนาดนั้นแต่ไม่อยากให้หนูรอเข้าใจไหมฮะ นะครับ
ค่ะ
นะครับคือไม่อยากให้หนูรอไม่อยากไม่อยากสร้างความหวังให้หนูแต่อยากจะรู้ว่าอยากให้รู้แค่ว่าเขาก็เป็นคนดีแต่เวลาเขาคุยกับหนูเขาจิตใจดีมากคนนี้กล้าท้าเลยเขาจิตใจดีแตกต่างจากคนอื่นนะคนอื่นเนี่ยอาจจะไปดูแค่ลูกแต่กับหนูเนี่ยมีความรู้สึกว่าดีแต่คนนี้มีดาวกระจายไงมี
ใช่
The Star มันกระจายเกินไปอะลูกพอพอ The Star มันกระจายเกินไปมันหมายความว่ายังไงมันหมายความว่าเออคนที่ ถามว่าเจ้าชู้ไหมมันเป็นเรื่องของสภาพจิตใจเป็นเรื่องของอ่า ตัวเขายังหาเหตุผลเขาไม่ได้เลย เข้าใจเนาะตัวเขายังหาเหตุผลเขาไม่ได้เลยว่าเฮ้ย
ค่ะ
ฉันนี่จะต้องทำตัวอย่างไรดีอะไรอย่างเงี้ยกับกับกับในสิ่งที่ฉันเป็นนะครับ ฉะนั้นนะฮะ
ค่ะ
เชื่อไหมพอพออายุเขาเพิ่มขึ้นตอนนั้นแหละเขาจะรู้ว่าเขาจะเลือกคนไหน ไอ้ตรงนี้สำคัญนะ
แต่นี่เขาก็สามสิบแล้วนะหมอภัทร
ฮะ
เขาก็สามสิบแล้วนะ
สามสิบ สงบสงเงี้ยบางคนบางคนขอโทษนะ เอาเอาวุฒิภาวะของแต่ละคนไม่เท่ากันแต่ผมพูดโดยอัตราเฉลี่ยเฉยๆนะบางคนสี่สิบห้า หกสิบแล้วพี่ท่านก็แม่ง บางคนนะยี่สิบห้าปีวุฒิภาวะแม่งกูรักเดียวใจเดียวละอ่ะจริงๆอ่ะ อ่ะพี่หมอเจอมาอย่างนั้นนะนะครับแต่เขาขึ้นเดอะสตาร์ ให้พี่หมอพูดไปเลยนะนู่นแหละ น่าจะเลยไปร่วมสี่สิบปีนี่แหละ ฉะนั้นพี่เลยบอกว่าอย่าไปรอเขาเลย อย่าไปรอเขาเลย มันเป็นสิ่งที่สำคัญแต่มี keyword อย่างหนึ่งนะถ้าวันใดวันหนึ่งที่เขาพระหมอท้าทายผิดพลาดไปแต่หมอภัทรไม่อยากให้รอนะนะเพราะว่าดูแล้วเขายังไปเรื่อยนะครับไปเรื่อย ไม่ไม่ใช่บอกว่าเจ้าชู้ไปเรื่อยนะจิตใจที่อยู่ตามสภาวะสังคมไปเรื่อย คนประเภทนี้มีเยอะคนประเภทนี้มีเยอะนะครับนะครับ เจอเจอกับตัวเองแล้วมาเยอะกับตัวเองดีถึงขนาดว่ามารับบอกว่ามารับปากว่าต่อไปนี้โอเคทุกอย่างลงตัวแล้วคุณมั่นใจ ฉันได้เลยว่าฉันจะรักคุณ เราอุตส่าห์ดีใจ happy ending ทำทุกอย่างเอาอะไรที่ดีพอพรุ่งนี้เปลี่ยนใจละ ไม่ใช่ก็ทำเพื่อเรานะตอนที่เราเขาพูดกับเรานะเขาพูดด้วยความจริงใจจริงๆอันนี้ที่หมอเจอมานะ แต่พอเจอสภาวะแค่ผ่านวันก็เปลี่ยนละ
ค่ะ
เวลาเปลี่ยนใจเปลี่ยน นะแต่ถึงแต่ว่าแต่ว่า เรื่องของแฟนเราเนี่ยผมมองดูแล้วนะครับว่า หนึ่ง ทางนั้นเขาก็ยังไม่เลิกทางนี้ ก็ยังไม่ทางเราก็ยังไม่เลิกแต่ถ้าทางนั้นเขามีทะเลาะอะไรรุนแรงนะแล้วทางเราก็แซะไปแซะมานะถ้ามีเขาเดินอ่าชนกับสาว นางใหม่คนนางใหม่แล้วเขาเข้าใจเขาอีกอีกระบบหนึ่งเขาก็ไปอีกอ่ะ นั่นคือสิ่งที่ผมมองเห็นเพราะขึ้น King of Cup King of Cup เป็นผู้ชายถือถ้วย ต้องหาที่เย็นๆต้องหาที่สบายใจ ในการพักพิงอยู่ตลอดเวลา เข้าใจไหม อันนี้คือสิ่งที่สำคัญนะครับมันเป็นสิ่งที่ที่ที่บอกเลยนะครับว่านะครับน้องน้องปูเป้นะมันเป็นสิ่งที่ที่
อ๋อเข้าใจ
ทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย คุณน้องต้องรักตัวเองนะตอนนี้คุณน้องอายุคร่าวๆราวๆเท่าไหร่ครับ นะ
จะเข้ายี่สิบแปดแล้วค่ะ
เข้ายี่สิบแปดเนาะยี่สิบแปดก็เป็นผู้หญิงก็รักษาความสวยได้ อีก เยอะถ้าทำตัวเองให้สวยเป็นเข้าใจเนาะนะ
ค่ะ
เคยเห็นมะพร้าวมันยิ่งแก่ยิ่งเข้มข้นยิ่งมันไหม วัยเนี้ยเป็นวัยที่
ใช่เพราะว่า ครั้งครั้งแรกที่ดูหมอภัทรก็บอกว่าเขาจะกลับมาก็ต่อเมื่อว่าหนูสวยขึ้น หนูดูดีขึ้นเขาจะกลับมา หนูจำได้
ก็
ครั้งแรกใช่ทีนี้พอหนู
จริงอันนี้เป็นเรื่องจริงนะ นะครับผมไม่ได้พูดแค่มุก
ใช่พอหนูน้ำหนักลง
บางคนบอกว่าเวลาไปพูดกับคนอื่นมุกเดิมๆหรือเปล่า
น้ำหนักไม่ได้ให้ สวยขึ้นมันก็กลับมา
บางคนบอกว่าไอ้พูดอย่างนี้มุกเดิมๆอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยบอกว่า อืมมันสามารถใช้ได้ในยุคสถานภาพปัจจุบันนี้ มันไม่มีคำหรอกว่ามุกเดิมๆมันเป็นมันสามารถใช้ได้ในสถานภาพปัจจุบันนี้ มันมันถามจริงเจอผู้ชายอ่ะถ้าเจอผู้หญิง ที่ไม่ดูแลตัวเองผู้ชายมันเป็นคนที่ขี้เบื่อมาก นะครับในโลกยุคปัจจุบันนะครับ นะครับ นั่นคือสิ่งที่ผมมองเห็นเนาะ ฮัลโหล
ค่ะกำลังคิดตาม
อ่าคิดว่าหลุด กลัวกลัวหลุดกลัวหลุดกลัวหลุดนะเพราะว่ามันชอบหลุดนะครับ สิ่งที่มองเห็นถามว่าเราจะทำยังไงต่อไปเราตัดเขาไม่ได้ ไม่ใช่คือหมอกำลังบอกว่าแนะนำว่าเรา เราเปิดใจมองหาโอกาสใหม่ๆคบคนอื่นแบบเพื่อนได้อันนี้คือสิ่งที่หมอภัทรเสนอต่อไปเลย เพียงแต่ว่า หมอภัทรเสนอต่อไปว่าเรายังตัดเขาไม่ได้ต่อให้เรามีคนอื่นแล้วเราต้องแยกประเด็นอีกนะถ้าเรามีคนอื่นแล้วก็คือว่า เราต้องแยกประเด็นให้ถูกเราจะต้อง นะครับเราจะต้อง ดูแลครอบครัวในส่วนของครอบครัวเขาก็ต้องเอาเงินมาช่วยจุนเจือเรา นะครับแต่ในกรณีที่พอมีคนอื่นแล้วเนี่ยเชื่อไหมว่าหลายเคสหลายหลายหลายกรณี นะครับผู้ชายเคยส่งให้เราเยอะขึ้น เข้าใจเนาะเข้าใจความหมายหมอภัทรเนาะ
ค่ะ
พอผู้ชายส่งให้เราเยอะขึ้นพอถึงเวลาใดเวลาหนึ่ง พอเรามีคู่ครองครอบครัวผู้ชายก็ส่งให้ปกติแต่ผู้ชายจะส่งให้ลดลง เพราะว่าเขารู้ว่าเรามีคนอื่นแล้ว แต่เราต้องเข้าใจว่าเรามีคนอื่นแล้วนะจะเอาผลประโยชน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มมันเป็นไปไม่ได้ เข้าใจเนาะ
ค่ะ
นะอันนี้คือบอกไว้เผื่อสถานะอนาคตข้างหน้าไว้เลย นะครับ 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 สิ่งที่มองเห็นนะครับ
อ๋อ
นะครับ มองเห็นคือ ดวงเรายังมีโอกาสนะ เจอคนอีกมากมายนะ นะครับ เราต้องเจอสิ่งที่ ดีๆเข้ามาอีก แต่คราวนี้
อ๋อ
ถ้าเขากลับมาหรือเขาชัดเจนกับเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาจะพูดตรงๆเลยเลยว่าจะกลับมาดูแลเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบเต็มปากเต็มคำในกรณีที่ เป็นคนเก่านะแต่ตอนนี้สิ่งที่หมอภัทรบอกคืออย่ารอเรายี่สิบแปดแล้ว นะครับนะ นะครับ เข้าใจเนาะ
เข้าใจค่ะ
มีประเด็นอะไรอีกไหมครับ
อืมหนูมีแค่ประมาณนี้ค่ะเพราะว่าเขาโทรหาหนูทุกวันทั้งวันโทรมาคุย ก็อะไรอย่างเงี้ยคุยเป็นชั่วโมงแต่กับฝั่งนั้นเขาไม่ได้คุยไม่ค่อยคุย
คือเขายังมีความอบอุ่นนะคราวนี้ขยายความนิดนึงนะครับก็คือก็ยัง
แต่ว่าเขา
คงเส้นคงวาเหมือนคำถามเดิมนะครับถ้าเขารักเราเขาต้องมาชัดเจนอย่างที่พูดเมื่อกี้นะเขาต้องมาชัดเจน
เขา
แต่คราวนี้
เขาแบบ อ่า
เราต้อง คนอื่นเข้ามาเราต้องแสดงสถานภาพเป็นแบบเพื่อนไปก่อน ดูดูกันไปก่อนเพราะว่าคนเก่า เราถ้าเราอยากจะให้โอกาสคนเก่าบนพื้นฐานความเป็นจริงเราก็แค่เบรกคนคนที่เข้ามาเป็นเฟรนเฟนเป็นมิตรมิตรไปก่อนเข้าใจเนาะแล้วดูพฤติกรรมว่าคนที่เป็นแฟนเราสถานภาพที่เป็นพ่อของลูกเรานี้เขา ทำอะไรนอกจากลูกเราแล้วเขาทำอะไรที่ดีกับเราบ้างมากเพิ่มขึ้นไหม เข้าใจเนาะเพราะคำว่าดาวกระจายอ่ะมันมันแปลว่า star เนี่ยมันแปลว่าสิ่งที่ดีแค่แต่ดาวกระจายบางที อย่างที่ผมพูดไว้ว่าบางทีอาจจะดีกับคนหลายๆคนแต่เราก็เคยอ่าเป็นเขาเรียกอะไรตามภาษาชาวบ้านคือถ้าพูดตามคือมีบุตรด้วยกันก็เคยคือร่วมคู่เคียงกันมา เราสามารถที่จะ ถึงเวลาช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งเราถามหาความชัดเจนกับเขาให้มั่นคงมากขึ้นได้ นะครับถ้าเขายังเป็นอะไรที่เลื่อนลอย แล้วถ้ามีคนใหม่เข้ามาแล้วเขาทำดีกับเรามากเช่นมีทรัพย์สมบัติมีความสมบูรณ์สูงอะไรก็แล้วแต่เราก็ควรที่จะเปิดใจไว้บ้างแต่ตอนนี้เราไม่ได้ปิดใจแต่ขยายความว่าเราคงคบใครเข้ามาให้เป็นแบบมิตรภาพเป็นเพื่อนเป็นฝูงเป็นคนที่คุยกันไว้ก่อนสแตนบายไว้ นะเพราะอายุยี่สิบแปดแล้วแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งแล้วเขามั่นใจเขาอยากจะกลับมาอยู่กับเราคนเก่าเราค่อยว่ากันทำไมหมอภัทรถึงบอกว่าไม่ตัดแบบขาดชับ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  ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เพราะการขยายความตรงนี้มันส่องให้เห็นว่ายังไม่เห็นไพ่ที่รุนแรงกับคู่ครองปัจจุบันนี้ คู่ครองที่มันทะเลถลายไปมีคนอื่นนั่นแหละเข้าใจเนาะ นะครับ เพราะว่าต้องแยกให้ออกว่าขาคนหลายคนชอบถามผมว่าคนนี้ใช่เนื้อคู่ไหมอะไรผมว่าหลักของเนื้อคู่มันแปลได้หลากหลาย มันแปลได้หลายทิศทาง เข้าใจไหมฮะในเรื่องของหลักของเนื้อคู่หลักของทิศทางมันแปลได้หลากหลายมันแปลได้อ่าหลายคำตอบ บางคนหมายความว่าไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรหมายความว่าคนนั้นจะต้องเป็นคนที่อยู่ด้วยกันอย่างแน่แท้มันไม่ใช่เสมอไปบางคนลูกเป็นหนุ่มเป็นสาวยังเลิกกันยังมีครอบครัวใหม่แล้วอันไหนคือคู่แท้ อันนี้มันตอบยากมันเป็นเรื่องของเหตุผลและความรู้สึกและมุมมองมากกว่า นะครับเข้าใจเนาะนะฉะนั้น เวลาโลกมันเปลี่ยน เราต้องหมุนตามโลกให้ทันเอาสิ่งที่การจะบอกคุณน้องก็คือความสุขนั่นแหละดีที่สุดแล้ว อะไรทำแล้วมีความสุขดีที่สุดแล้วถ้าถามว่าตอนนี้หนูจะทิ้งเขาไหมผมหมอไม่ได้บอกครูภัทรไม่ได้บอกให้เราทิ้งเขา เข้าใจเนาะ
คือสองจิตสองใจ
แต่ให้เราอัธยาศัย ดีเพราะเขายังช่วยเหลือจุนเจือในเรื่องค่าใช้จ่ายของบุตรอยู่ นะครับอยู่บ้างนะครับและเขาก็ยังเป็นมิตรเราอยู่บ้าง เข้าใจเนาะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ แต่สิ่งที่มองเห็น อยากจะคุยว่า เราต้องรักตัวเองดูว่าเราให้เวลาเขานานเกินควรไหม เราไม่ได้ตัดเขาทิ้งเพราะยังไงเขาก็ต้องดูแลบุตรเหมือนเหมือนเดิมอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าถ้าเราอยากมีโอกาสคนดีๆเข้ามาบ้างเขายังมีได้เลยแล้วทำไมเราถึงมีไม่ได้ หนูต้องแยกให้เป็นนะ นะครับ
ค่ะ
นั่นคือสิ่งที่บอกไว้ นะครับ เข้าใจที่หมอตอบไหม เนาะ
เข้าใจค่ะ
โอเคเนาะเนาะเนาะ
ค่ะ
ให้
ขอบคุณมากค่ะ
ให้จับไปคิดด้วยเหตุและผลเนาะสู้ๆเนาะมีกำลังใจให้นะครับทุกอย่างนะครับรักตัวเองดีที่สุดนะก็รักดูแลครอบครัวเราที่อยู่นะดูแลบุตรนะนะครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สอนบุตรสวดมนต์ไหว้พระบุตรก็บุตรก็สวยงามดีนะเพราะขึ้นมาสวยนะครับนะพอขึ้นตำแหน่งออร่า
ค่ะ
ก็โครงสร้างก็จะได้บุตรที่ดีดูแลเขาดีๆแล้วกันนะขอให้มีความโชคดีเนาะนะครับนะครับ
ขอบคุณมากค่ะหมอปลา
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผม